พี่พนมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ได้ยินไหมครับ
พี่พนมครับ ครับผมได้ยินชัดเจนครับได้ยินชัดเจน
ได้ยินครับ ครับครับ
ครับ ก็ขอบพระคุณพี่พนมที่วันนี้มาเองเลยนะฮะ เป็นนายใหญ่ของธุรกิจกลุ่ม เอเชียกรีนเอเนจีเลยนะฮะ ตอนนี้ตอนนี้ถามเรื่องแนวโน้มธุรกิจก่อน เอเชียกรีนตอนนี้มีกี่บริษัทครับ ที่อยู่ในเครือตอนนี้ฮะ
เอ่อ เอเชียกรีนตอนนี้อยู่ในช่วงที่เรากำลังจะปรับตัวให้
ครับ
คือคือเราไปซื้อ เอ บี เอ็ม มาเพื่อ
ครับ
ลดสัดส่วนของฟอสซิลนะฮะนี่เป็น
ครับ
หลังจากเราควบรวมกับ เอ บี เอ็ม แล้วเนี่ย
ครับ
สัดส่วนของฟอสซิลก็จะเหลือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะฮะแล้วก็เรา
เอ บี เอ็ม คือบริษัทลูกที่อยู่ในตลาดตอนนี้ ซึ่งทำธุรกิจจำหน่ายเชื้อเพลิง ใช่ไหมครับ ที่เป็นเชื้อเพลิงธรรมชาติใช่ไหมฮะ
เชื้อเพลิงชีวมวลเชื้อเพลิงกรีนพูดง่ายๆกรีน
ชีวมวล อ่าเป็นกรีน
กรีนทั้งหมดนะเดิมเดิมไม่เกี่ยวข้องกันแต่ปัจจุบันนี้ก็เป็นเท่ากับบริษัทลูกนะฮะคือห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ อืม ครับ
ก็จะทำให้เราลดสัดส่วนของฟอสซิลลงประมาณ
ครับ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็
ครับ
ภายในปี สองพันสามสิบ อาจจะ เอบิด้า นี่อาจจะสัดส่วนกรีนน่าจะขึ้นมาเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ กับฟอสซิล
โอ้ ขึ้นมา ห้าสิบ เลยเหรอฮะ ขึ้นมาเพราะว่ามีตัวไหนเพิ่มเติมไหมฮะ นอกจาก เอ บี เอ็ม แล้ว
เอ่อนอกจาก เอ บี เอ็ม เราก็ยังมีทำพวกเกี่ยวกับ อี วี
ครับ
อี วี รถ อี วี นะฮะแล้วก็
ครับ
ขยะขยะที่เรียกว่า อาร์ ดี เอฟ
ครับ
คือไปแปรรูปขยะแล้วก็เอาไปเป็นเชื้อเพลิง
เชื้อเพลิง
แทนฟอสซิลซึ่งขณะขณะนี้กำลังเริ่มต้นแล้วก็กำลังเริ่มลงทุนบ้างแล้วก็ขยายกำลังหาแหล่งขยายอยู่
ฮะ ครับ ครับ
นะแล้วก็
โรงงานอาร์ ดี เอ ฟ เนี่ยไป under บริษัทไหนครับ
พอของใหม่เนี่ยเราจัดให้อยู่อยู่กับกรีนเลยก็คืออยู่ภายใต้เอ
ครับ
บี เอ็ม เลย
ฮะ
นะเดิมมันภายใต้ AGE เพราะ AGE เนี่ยมันเป็นฟอสซิลนะฮะเพราะนั้นต่อไปเนี่ยโครงสร้างของบริษัทเราเนี่ยโครงโครงสร้างของบริษัทเราเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสี่ธุรกิจนะสี่ธุรกิจก็คือถ่านหินก็จะเป็นบริษัทหนึ่งนะเป็นเป็นตัวหนึ่งที่อยู่ภายใต้เราจะจัดเป็น
ครับ ครับ ครับ
holding อันนี้แจ้งแล้วนะจะจัดเป็น holding
ครับ
แล้วก็ถ่านหินจะเป็นธุรกิจหนึ่ง เอ บี เอ็ม ก็จะเป็นธุรกิจ green ธุรกิจหนึ่งซึ่งขยาย
ครับ
นะแล้วก็ อี วี ก็จะเป็นธุรกิจหนึ่ง แล้วก็โลจิสติกก็จะเป็นอีกธุรกิจหนึ่ง เพราะนั้นจะเป็นสี่ธุรกิจ
ครับ ครับ
ฟอสซิลจะได้เหลืออยู่ในครับ
ตัว ตัวโลจิสติกที่พี่พนมพูดถึงเนี่ย คือเราขนส่งภายในแล้วก็รับจ้างด้วยป่ะฮะ
ใช่ใช่ตอนนี้เราพยายามเพิ่มสัดส่วนภายนอก ให้มันเกินครึ่งตาม
ครับ ครับ
ที่ทางตลาดหลักทรัพย์กลต.มีกฎเกณฑ์ไว้ว่ามันต้องเกินเขาเรียกลดการพึ่งพิง อยู่ระหว่างการขยายงานเพื่อให้โลจิสติกเนี่ยมันรับกับบุคคลภายนอกเยอะกว่าภายใน
ครับ อืม ครับ ครับ
นะครับ
ตัว ตัวโลจิสติกของเราเนี่ย อ่า มีกี่แบบครับ
โลจิสติกของเราเนี่ยเรียกว่าครบวงจรนะ
ครับ
ตั้งแต่ทางน้ำนะฮะทางน้ำก็คือตั้งแต่เรือมาจากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นเรือถ่านหินหรือเรือ <coughs> เรือปุ๋ยเรือเรืออะไรต่างๆที่เข้ามาเนี่ยเราก็ไปรับจากเรือนะรับจากบนเรือเลยแล้วลงเรือแล้วก็ล่องแม่น้ำเจ้าพระยามาขึ้นตามโกดังต่างๆที่อยู่ริมแม่น้ำจนถึงนครหลวงอยุธยา
ครับ ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็มีท่าเรือของเราเอง
ครับ
มีคลังสินค้ามีที่กอง
อืม
นะฮะที่กองเก็บต่อไปเราจะเพิ่มคลังสินค้าที่จะเก็บสินค้าเกษตรด้วยนะฮะ
อ๋อ
แล้วก็รถบรรทุกนะฮะเพราะนั้นเราเรารับได้ตั้งแต่ขาเข้า
ครับ ครับ
ตั้งแต่เรือมาถึงเกาะสีชังขนถ่ายจนถึงปลายทางถึงโรงงานลูกค้าแล้วก็รับตั้งแต่ต้นทางไม่ว่าจะมาจากลาวมาจากอะไรที่มาทางรถก็มาพักที่คลังสินค้าแล้วก็มาผ่านท่าเรือแล้วก็ลงเรือโป๊ะไปไปขึ้นเรือใหญ่ที่เกาะเพื่อส่งออกต่างประเทศ
ครับ อืม ครับ อืม
นะครับ
ก็ครบวงจรเลย รับเข้าแล้วก็ส่งออก แล้วมีพักมีพักที่
ใช่ใช่
ที่
ครับ
ที่ของเราด้วย คลังสินค้าเรา
ก็พี่รณกิจเคยไปดูที่ลานของเราแล้วก็ตรงนั้นก็
ครับ ใช่ครับ ใหญ่มาก
สองร้อยกว่าไร่เฉพาะลานคอนกรีตนะครับ
ครับ อา ตัวโลจิสติกส์เรา
ตอนนี้เราก็รับ
เราจะขึ้นมาเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เอ่อโลจิสติกตอนนี้เปอร์เซ็นต์มันยังเพิ่มขึ้นไม่ค่อยเยอะเพราะว่าการค้าถ่านยังตัวเลขมันยังสูงอยู่นะฮะแต่ว่ามันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นมา
ครับ ครับ
อ่าจะค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
อืม เพราะฉะนั้นเป้าหมายของทาง
ก็คง
เอเชียกรีน ก็คือว่าเราจะพยายามลดสัดส่วนของถ่านหินให้ให้เหลือน้อยที่สุดหรือเปล่าฮะหรือว่ายังไงฮะ
จริงๆจริงๆไม่ได้ลดคือเป็นไปตามธรรมชาติแล้วกันเพราะว่า
ครับ อ๋อ
ณขณะนี้เนี่ยณขณะนี้เนี่ย
ตัวอื่นมาทดแทน
ฟอสซิลก็อาจจะมีกระแสที่ว่าต่อต้านฟอสซิล
อ่า
แต่การใช้ฟอสซิล ในเมืองไทย ยังไม่ได้ลดลงนะฮะ
อืม
ยังไม่ได้ลดลงเท่าไหร่ ถ้าคิดเป็นตัวเลขเนี่ยยังไม่ลดลงเท่าไหร่
ครับ
ถึงแม้จะมีตัวนู้นตัวนี้มาทดแทน
ครับ
ก็ยังไม่ลดลงเท่าไหร่เนื่องจากว่า
ครับ
ถ้าการจะลดลงโดยเห็นได้ชัด มันจะต้องไปลงทุน เตาเผาหรือหัวเผาที่จะ
เตาเผาเตาใหม่ใช่
ใช่จะต้องไปลงทุนใหม่อันนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ในณขณะนี้ที่เศรษฐกิจเป็นแบบนี้ด้วยนะฮะยิ่งรายใหญ่ๆเนี่ย
โรงงานอุตสาหกรรม ครับ ครับ ครับ
นะอย่างโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่อย่างเงี้ยเขาเขายังเปลี่ยนไม่ได้นะฮะ
อืม
เพราะนั้นการลดเนี่ยก็ยังไม่ได้ลดเพราะนั้น ไม่ได้ลด ฟอสซิลลงแต่ไปเพิ่มอย่างอื่นขึ้นมา
อืม
นะครับ
เพราะฉะนั้นโรงงานอุตสาหกรรมหรือโรงไฟฟ้าเองที่ใช้ถ่านหินอยู่เนี่ย ก็ยังคงต้องใช้อยู่ใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าไปปรับเปลี่ยนจากใช้ถ่านหินเป็นอย่างอื่นเนี่ยโอ้มันต้องลงทุนมหาศาลต้องใช้เวลาก่อสร้างหลายปี ใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะแล้วต้องลงทุนใหญ่ด้วยเพราะว่าหัวใจของมันเหมือนกับคุณใช้รถรถเนี่ยใช้เชื้อเพลิงเป็นอะไร
อืม
ถ้าเกิดจะเปลี่ยนใหม่ก็ต้องเปลี่ยนเครื่องอ่ะใช่ไหมฮะไม่งั้นคุณก็
ครับ อา ใช่
คุณก็จะใช้งานไม่ได้ นะครับ
อืม ครับ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ย ทางพี่พนมมองว่า ธุรกิจ ถ่านหินการ trading การซื้อขายถ่านหินส่งออกส่งส่งถ่านหินตามโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ย ก็ยังก็ยังมีขนาดไม่ได้ต่างจากเดิมใช่ไหมฮะ
ครับก็คง
ไปกี่ปีครับ
คงทำไปเรื่อยๆผมว่ายัง ผมว่ายังเป็นอีกประมาณสักสิบปีนะฮะ
สิบปี
เพราะว่าการเปลี่ยนอย่างสมมติว่าโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่เนี่ยมีสัญญาอยู่
อืม
กี่ปี
ครับ
เขาก็ต้องรอจนสัญญาหมดใช่ไหมแล้วถึงจะลงทุนใหม่อย่างเงี้ย
อืม ครับ
แล้วก็โรงไฟฟ้านี่เป็น สัดส่วนที่ใช้ถ่านหินเยอะมากด้วยนะ
อืม
แล้วก็กลุ่ม ปูนซีเมนต์อย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
ถึงแม้ว่าวันนี้จะเอา
ก็ยังใช้ถ่านหินกันอยู่
นะฮะถึงแม้ว่าวันนี้จะเอาขยะเข้ามาร่วมใช้แต่ก็ยังเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยเพราะว่า
ครับ
ถึงไอ้เชื้อเพลิงแต่ละอย่างมันก็มีปัญหาในตัวของมัน
ค่าความร้อน
นะครับ
ใช่ไหมฮะ อืมเพราะฉะนั้นถ้ามองอย่างนี้แล้วก็ เอ่อคิดว่า ธุรกิจถ่านหินยังคงไปต่อแล้วทีนี้
ครับไม่ไม่ได้ยิน
ในแง่ของ ของผลประกอบการเนี่ยในช่วงในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผลประกอบการมันมีการ
ผมไม่ได้ยินนะครับ ไม่
ชะลอตัวตรงนะฮะในโดยรวมเนี่ยตรงนี้ขอมุมมองนิดนึงว่ามันมันยังไง
อ่าได้ยินนะเพิ่งเพิ่งได้ยินครับ <laughs>
ครับได้ยินไหมครับคุณพนมครับ
อ่ะพูดขอพูดใหม่ครับเมื่อกี้เสียงขาดไปช่วงหนึ่ง
ครับ ครับคือในแง่ของผลประกอบการของเอเชียกรีนในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยปีหนึ่งประมาณปีเศษๆที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการชะลอตัวตรงนี้ขอมุมมองนิดนึงว่ามันเกิดจากอะไร
อ๋อธุรกิจก็เป็นธรรมดาเรื่องการแข่งขันนะฮะ
ครับ
แล้วก็ช่วงที่ราคาลงเราก็อาจจะมี stock loss
ครับ
ปนเข้ามาด้วยสักช่วงหนึ่ง
อ่า
นะฮะมันก็ก็เป็นผมว่ามันเป็นธรรมดาเราเคยกำไรขึ้นไปถึงปีละหกร้อยฝ่า
ครับ
พันสองร้อยฝ่านะฮะ
ครับ ครับ
จากเดิมสมัยก่อนนี่เรากำไรปีละ สองสามร้อย ล้านมาเป็นเวลานานนะฮะ
ครับ
ปัจจุบันนี้มันก็โตขึ้นมาเพราะว่าลานเรา
ครับ อืม ราคาถ่านหินมันผันผวนนั่นเองใช่ไหมฮะมันก็เลยมีผล
ใหญ่ที่เป็น ด้วยฮะราคาถ่านหิน
ตัวเลขของรายได้ที่มันปรับตัวลดลงจากราคาถ่านหินที่มันปรับตัวลงด้วย
ครับณขณะนี้ราคาถ่านหินก็ลงมาตั้ง
ครับ คุณมองว่าผลประกอบการของเราเนี่ยจะกลับมาฟื้นตัวเอ่อจากที่ซบเซาไปช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเริ่มกลับมาฟื้นตัวเอ่อได้ได้สักช่วงไหนฮะ
จริงๆยอดขายจำนวนตันเราเพิ่มขึ้นนะฮะแต่ว่าโอเคเรื่องสต็อกเรื่องการแข่งขันบ้างเนี่ยผมว่า
ครับ
AGE น่าจะมาฟื้นตัวประมาณไตรมาสสี่นะแล้วก็ต้นปีหน้า
ครับ
นะครับน่าน่าจะประมาณนั้นเท่าเท่าที่เราดูตัวเลขนะฮะครับ
ไตรมาสสี่ ไตรมาสสี่คือปีนี้นะฮะจะกลับมาฟื้นตัว
ปีนี้ปีนี้
ใช่ไหมครับ
ปีนี้ครับ
ทีนี้โอเคก็มองดูธุรกิจแล้วเนี่ยทางทางเอเชียกรีนก็พยายามปรับตัวเอาธุรกิจในเรื่องของโลจิสติกมาเอาธุรกิจในเรื่องของเชื้อเพลิงที่เป็น green เข้ามานะครับ อี วี เข้ามาทีนี้ อี วี เนี่ยตอนนี้เทรนด์มันมาแรงมากเราจะทำอะไรกับ อี วี ฮะ
อ๋อ อี วี นี่คือเรามี partner ซึ่งเป็น
ครับ
ผู้ค้ารถยนต์
ครับ
เดิมซึ่งเขาค้าแต่รถยนต์สันดาปเป็นส่วนใหญ่
อืม
สันดาปก็คือที่ใช้เครื่องใช้น้ำมันนะฮะแต่ปัจจุบันนี้ก็เราก็มาจับมือกันแล้วร่วมกันมาทำเป็นรถไฟฟ้ารถ
ครับ ครับ
อี วี ที่ไม่ได้ใช้น้ำมันตอนนี้โชว์รูมแรกของเราเนี่ยอยู่ที่ถนนรามคำแหงเริ่มเปิดขายแล้ว
อืม ครับ อืม เราจะเป็นเราจะเป็นผู้ขายรถด้วย
ใช่ใช่เป็นตัวแทนจำหน่ายรถโดยไปจับมือกับผู้ค้าเก่านะฮะไปจับมือกับผู้ค้าเก่านะแล้วก็
ครับ ฮะ
จะทำโชว์รูมอยู่ในเบื้องต้นนี่ประมาณ สี่ห้า แห่งนะฮะสี่ห้า
ครับ
แห่ง
อันนี้เป็นรถ อี วี ไซส์ขนาดไหนครับรถประเภทไหนฮะ
ในเบื้องต้นนี่เป็นรถเล็กก่อนรถ ประมาณ
ครับ
อีโคคาร์ขึ้นมาอย่างนี้ นะอย่าง
อันนี้เปิดเผยยี่ห้อได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ เราตอนนี้เราที่เราเปิดขายแล้วก็คือ โอโมดะ โอโมดะเชอรี่
ครับ
นะฮะ
อ๋อครับ
ที่รามคำแหง นะฮะแล้วก็เพิ่งเซ็นกับ
อืม
เนต้าไป ก็จะเปิดที่พระรามสอง
ครับ
นะครับ
ครับ
ตอนนี้มีอยู่
อืม
เตรียมที่ไว้ประมาณสักห้าแห่งฮะ
ห้าห้าแห่งห้าโชว์รูม
หลายหลาย location ครับห้าโชว์รูม
ครับ อืมเพราะตอนนี้ใครๆก็ไปแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะฮะ แล้วมันเป็นมันเป็นเพิ่งเริ่มต้นด้วยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะ เอ่อ ยั่งยืนก็มีความเป็นไปได้อยู่ นะฮะ
ใช่เพราะว่ามันประหยัดกว่ารถน้ำมันค่อนข้างเยอะ
ครับ ทีนี้ ผมเข้าใจละธุรกิจของเอเชียกรีนตอนนี้พยายามที่จะ ปรับตัวให้เข้าสู่ ยุคสมัยด้วยแล้วก็เพื่อให้มันมีความยั่งยืนในอนาคตทีนี้ เมื่อเมื่อวัน เสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ๆทาง ทริส Rating ประกาศ ปรับลดเครดิตองค์กรเหลือเป็น Triple B บวกเนี่ยนะฮะ เอ่อตรงนี้เขาเขาเขาอ้างเหตุผลอะไรฮะ
ก็การปรับลดเรตติ้งก็กลับไปที่เดิม
ครับ
กลับไปที่เดิมที่เราเป็น อ่า ดับเบิล บี บวก
ครับ
เขาอาจจะเห็นว่าเราขาดทุนสองไตรมาสติดกัน
ฮะ
น่าจะสาเหตุนั้นนะฮะแต่ที่เราไปซื้อ
อืม
เอ บี เอ็ม เนี่ยมันน่าจะก่อให้เกิด
ครับ
ผลดีในอนาคต และการซื้อ
อืม
เอ บี เอ็ม เนี่ยมันดีทั้งคู่เลยคือ เอ บี เอ็มก็ดีเพราะว่าเป็นบริษัทขนาดเล็ก
ครับ ครับ
นะมีทีมเซลล์มี โลจิสติกอะไรขนาดเล็กพอเรามารวมกันแล้วเนี่ยมันจะทำให้
อืม
ความแข็งแกร่งแล้วก็ความพร้อม มีเพิ่มมากยิ่งขึ้นเท่ากับ เอเชียกรีนเนี่ย ขายเชื้อเพลิงเนี่ยทั้ง green กับไม่ green
ครับ
นะครบทุกอย่างเพราะนั้นมันน่าจะ แข็งแกร่งร่วมไปด้วยแล้วก็ในนั้นก็ยังมี เรามีบริษัทที่ดีที่เราไปลงทุนไว้คือบริษัทหม้อแปลงไฟฟ้านี่ก็
คิว ที
จะได้ปันผล
ซี
ได้ปันผลทุกปี ปีที่แล้วก็ปันผลมา รู้สึกจะยี่สิบ
ฮะ
ยี่สิบ ยี่สิบกว่าล้านนะฮะ เพราะนั้น
ครับ
ในนี้เราก็ไปใส่ไว้ที่ เอ บี เอ็ม เพราะนั้น เอ บี เอ็ม ก็จะมีธุรกิจ
อืม อืม
ทั้ง หม้อแปลงอันนี้แล้วก็ธุรกิจ
ครับ
อาร์ ดี เอฟ ซึ่งกำลัง
ครับ
กำลังเริ่ม กำลังเริ่มโตเริ่มขยาย แล้วก็ใช้โลจิสติกเดิมของเราที่มีอยู่
ฮะ
ก็น่าจะส่งผลดีให้
อ่า
เอ บี เอ็ม น่าจะ ได้ทั้งปันผลได้ทั้งกำไรจากตัวสินค้าใหม่นี้ด้วย ซึ่งเดิมของเขาก็เป็น เชื้อเพลิงแล้วก็เป็นสินค้าเกษตรที่เรา ส่งออกพวกไม้เยื่อกระดาษนะของ เอ บี เอ็ม
ครับ
ก็มีส่งออกอยู่แล้วนะครับ
ครับ เราไปเราไปถือ เอ บี เอ็ม เนี่ยเอ่อ เอ บี เอ็ม ไม่ได้ออกนอกไม่ได้ออกจากตลาดใช่ไหมครับก็ยังคงเป็นบริษัทจดทะเบียนเหมือนเดิม
ใช่ครับใช่ยังเหมือนเดิม
ครับ ยังเหมือนเดิมนะฮะทีนี้กลับมาที่คำถามเดิมนิดนึงเมื่อสักครู่ที่ที่เรียนถามไปว่า เอ่อเมื่อกี้รู้สึกว่าเอ่อทางทริสจะปรับเครดิตเราจากเดิม บี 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 ลบเป็น บี บี บวกคือลดมาหนึ่ง step ใช่ไหมฮะ
ครับ
ทีนี้ เอ่อ เรามีหุ้นกู้ชุดชุดหนึ่งที่จะต้องครบกำหนดประมาณกลางปีหน้า
ใช่ใช่
อันนี้เนี่ยมันมีผลอะไรไหมฮะ
ไม่ไม่มีผลอะไรครับเพราะว่า วันนี้ บริษัท เอเชียกรีนหรือ AGE เนี่ยยังมีกำไรสะสมอยู่
ครับ
หนึ่งพันหกร้อย ล้าน
ครับ
นะกำไรสะสมแล้วก็ เราขาย สินค้าเนี่ย เดือนละประมาณพันล้าน หนึ่งพันล้านบาทนะฮะ
ครับ ครับ
ในหุ้นกู้ที่มันจะครบ ปีหน้ากลางปีหน้าเนี่ย เราก็จับไปแมทกับลูกค้ารายใหญ่ที่เป็น ลูกค้ากลุ่มปูน นะฮะซึ่งมียอดอยู่ประมาณสัก
ครับ
สองพัน ล้าน
อืม
ซึ่งน่าจะส่งมอบเสร็จประมาณ มีนาเมษา
อ๋อ
ก็ก็จะได้จับตรงนี้มาแมทกับ เงินกู้ หนึ่งพัน
ครับ
สองร้อย ล้านเนี่ย
ครับ
ไม่มีปัญหาครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นก็คือในช่วงไตรมาสหนึ่งเนี่ยเราจะมียอดขายเกิดขึ้นจากหุ้นในกับกลุ่มปูนประมาณ สองพัน ล้านพอดีเลย
จริงๆมีอยู่ตลอดเวลาครับ
ใช่ไหมครับ ครับ
มีอยู่ตลอดเวลาตอนนี้ว่า
อ่า
ถ้าหุ้นกู้ตรงนี้เราก็วางแผนว่า เงินส่วนนี้เราก็จะมาคืน หุ้นกู้
ครับ
ซึ่งมันน่าจะส่งจบประมาณก่อนเมษา
ครับ
แล้วก็น่าจะรับเงินเอาประมาณปลายเมษานะครับ
ครับ อืม ครับเพราะฉะนั้นนักลงทุนไม่ต้องกังวล การชำระคืนหุ้นกู้ที่จะที่ครบกำหนดกลางปีหน้านี่คือมีความพร้อมอยู่แล้วไม่มีอะไรน่ากังวล
ครับก่อนหน้านี้เราก็คืนไปแปดร้อยล้านนะคืนไปก่อนกำหนด
ครับ อ๋อ
ครับ
แล้วเอเชียกรีนตอนนี้กำลังจะออกหุ้นกู้ล็อตใหม่ นะครับตรงนี้ตรงนี้เอ่อ เอ่อไซส์ประมาณเท่าไหร่แล้วก็ดอกเบี้ยประมาณเท่าไหร่ครับอายุกี่ปีครับพี่พนมจำได้ไหมฮะ
คือ คือตอนนี้เรา เราขอเลื่อนไปก่อนแล้วครับ
ครับ
ไม่ได้ออกแล้ว ขอเลื่อนไปก่อนเพราะว่า
อ่าโอเคขอเลื่อนก่อนใช่ไหมฮะ
อ่ามันมาประชันกันกับอะไรอ่ะ อ่าวายุภักษ์ด้วยมาอะไรต่างๆเนี่ย
อ๋อ
เลยขอขอเลื่อนไปก่อนว่าดูสถานการณ์ว่าตอนนี้เรา
ใช่ใช่
เราก็ยัง ไม่เดือดร้อนอะไรยังสบายๆเพราะว่า
อืม ให้วายุภักษ์ขายจบก่อนดีกว่าให้วายุภักษ์ขายจบก่อนนะฮะเดี๋ยวเราว่ากัน
เอ่อแล้วแล้วค่อยมาดูใหม่แล้วกันเพราะว่านั่นยอดยอดใหญ่มากนะฮะ ทุกคนกำลังมุ่งไปที่นั่นนะครับ
ครับ มุ่งไปที่นั่นอยู่ นะฮะจริงๆแล้ววายุภักษ์เนี่ย
ครับ
ให้ผลตอบแทนแค่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าหุ้นกู้เอเชียกรีนที่จะขายล็อตต่อไปที่ชะลอไปเนี่ยลูกจะให้ดอกเบี้ยเกิน
ครับ
หกเปอร์เซ็นต์ ด้วยนี่ใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับแต่ขอขอพักไว้ก่อนนะพักไว้ก่อนให้วายุภักษ์ผ่านไปก่อนนะครับ
ครับครับ
เอาล่ะครับงั้นก็ อยากจะฝากให้คุณรมรบกวนฝากนักลงทุนนิดนึง ในการเชื่อมั่นว่าธุรกิจเราจะเป็นอย่างไรแล้วก็สภาพคล่องเราจะเป็นยังไงเรียนเชิญนะฮะ
ก็อย่างที่บอกว่าเราเป็นธุรกิจฟอสซิลเดิม
ครับ
เราโตมาจากฟอสซิล
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยเราพยายามขยาย ธุรกิจขึ้นมาที่บอกว่ามีธุรกิจขึ้นมาเป็น สี่ขานะจากฟอสซิลจะเป็นหนึ่งในสี่
ครับ
แล้วเราก็
อืม
เพิ่มแผนกเพิ่ม director ขึ้นมาอีกคนหนึ่งก็คือ ฝ่ายที่จะ ลงทุน
ครับ
ลงทุนใน ที่ยิ่ง green ด้วยก็ไปทางนั้นเลยนะฮะหรือว่า
ครับ อ่า
อะไรที่เป็นการลงทุนใหม่ๆไม่ใช่ เราทำอยู่แต่ฟอสซิลฟอสซิลก็คง
อืม
ไปตามธรรมชาติไปเรื่อยๆตามที่มันมีตลาดอยู่แล้วก็เรา
ครับ
ไม่ได้ลงทุนอะไรแล้วก็ทำไปเรื่อยๆแต่ไปเพิ่มในส่วนอื่นขึ้นมาเพื่อให้
ครับ
ยิ่งใหญ่และโตขึ้นในอนาคต ซึ่งเรามองว่าทีมงานใหม่เนี่ยน่าจะทำให้
อืม
บริษัทโตขึ้นได้ ก็อย่างที่บอกว่าสักสองพันสามสิบเนี่ย
ครับ
เอบิด้า น่าจะทำให้ กรีนเนี่ยขึ้นมาถึง ห้าสิบ ห้าสิบ กับฟอสซิล
อืม
นะฮะ
อืม
ถ้าอีกสิบปีถ่านหินมันเกิดลดลง การใช้ลดลงก็ตัวใหม่ก็จะมาแทนที่
ครับ
ซึ่งเรากำลังมองหา ธุรกิจใหม่เหมือนเช่นเราไปทำ อี วี อย่างเงี้ยนะฮะก็มีอีกหลายธุรกิจที่เรากำลังมองอยู่
อืม
นะครับ
ครับ
ก็ก็มองอยู่ว่าจะไปขยายไปทางไหน
ครับผม
นะฮะเรายังมีกำไรสะสมอยู่พันกว่าล้าน
ครับ
นะที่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 อยู่ในบริษัทนะครับ
ครับ
ครับ
ครับนั่นก็สบายใจได้นะครับเอาละครับ
ครับ
วันนี้ต้องขอบพระคุณพี่พนมเป็นอย่างสูงที่มาให้ข้อมูลนักลงทุนจะได้สบายใจกันว่า เอเชียกรีนยังมีความแข็งแกร่งและเดินหน้าต่อ นะครับเดี๋ยว
ครับครับครับ
มีอะไรคืบหน้าเรื่องแนวโน้มผลประกอบการหรือมีข่าวใหม่ๆจะเรียนเชิญพี่พนมมาข้างหน้าครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ